สวัสดีครับมือใหม่หัดสร้างวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการขนถ่ายเหล็กกล่องใส่บนรถแบบง่ายๆนะครับซึ่งก็เป็นวิธีการที่เราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว วิธีการทำแบบนี้ก็เวลาเราไปซื้อเหล็กเขาก็จะมีการมัดแล้วก็ใส่กับรถแบบนี้ถ้าเกิดเป็นรถที่เขาใช้สำหรับขนเหล็กโดยตรงเขาจะมีโครงเหล็กในการ support ตรงนี้ครับแต่ว่าถ้าเป็นรถลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้ก็คือจะต้องนำเหล็กมาพาดกับตรงนี้นะครับแต่ว่าก็คงจะต้องมีการนำกระดาษหรือว่านำอุปกรณ์รองเหล็กตรงนี้ให้ดีด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็การมัดเชือกตรงนี้จะต้องมีการมัดให้ได้แนวที่มันขนานกันด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากไม่น่าเชื่อเลยครับว่าแค่ใช้เชือกฟาง2เส้นเนี่ยก็สามารถที่จะมัดเหล็กลักษณะแบบนี้ได้นะข้อแนะนำของผมสำหรับคนที่มีการขนถ่ายเหล็กอยู่บ่อยๆก็ควรที่มีเชือกติดรถไว้แบบนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้พอก็เลยต้องมีการใช้เชือกฟางไปด้วยซึ่งมันก็จะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนไทยโดยแท้นะครับสำหรับวิธีการมัดเหล็กกล่องใส่บนรถลักษณะแบบนี้นะครับ